ขอทีมงานสอดอสั่งลุย จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป โอ้ยติดฐานนะครับ ติดฐานติดฐาน อ่ะเลขก็สูงเนาะ ติดฐาน เดินไป ต้องแต่งตัวให้ไวครับ
โอ้ไหลบ่
ติดฐานมีผลมากน้อยซ้ำใด
โอ้
โอ้ย มัดก็มัดโพด นี่มันบ่ค่อยติดฐานมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ดาวดวงใหม่นะครับสอดอสั่งลุย
ยับเอาช่องไว้เด้อตากล้อง ตากล้องยับเอาช่องไว้ซ้ำมันดูควน
คิวต่อไปนี่จะเป็นเหนือฟ้า
โอ้โล่เลย
นะครับสอพรพิมลนะครับแล้วก็เหนือฟ้านะครับ
ไหลลงมาเลิกนะฮะ
สอพรพิมลออกมาแล้วนะครับ
หางมันเบาแต่ บอสูงครับ หางเบาครับ
ทางเบาครับ
องศา
เนี่ยบ่เห็นละ
กำลังได้ร้อยหนึ่งนะ ทางซ้ายของก้อนขาวก้อนเดียวนี่ขึ้นไปนะ
คิวต่อไปนี่เป็นสอพรพิมลนะครับ
อืม
แล้วก็เนื้อฟ้านะครับคู่นี่เราจะเป็นคู่ของแอดเทวดาครับกระรอกน้อยนะครับ
ด้านซ้ายก้อนขาว องศาเป็นรอง
ไฟบ่ผ่านหลายครับ
ประเภทหางนี่จะเป็นเบาแต่ว่าองศาเนี่ยเป็นร่องหลายนะ ด้านซ้ายของก้อนขาวน้อย ขาวน้อยไล่ๆครับเกียบด้านซ้ายออกมากำลังได้ กำลังได้ร้อยหกสิบห้า เบิดเราบ่ค่าแม่ขาย อืม บ่ยังดอก พ่อค้าขายก็กี้หมู่นั่น พ่อค้าปิ้งไก่หมู่นั่น
รอเวลาสุดท้ายนะครับ สอดอสั่งลุย หรือ
เหลืองกลุ่มขาวกลุ่มน้อยๆขึ้นไปครับ กลุ่มขาวกลุ่มน้อยๆ นี่กำลังได้สองร้อยสิบคะแนนนะครับไม่ไหวนะครับระดับไม่พอครับ ระดับไม่พอ รอฟังเลขสุดท้ายนะครับ ขีดขาวขีดน้อยจางๆ โอ้ยแต่พอติดฐานเป็นมันขีดขัด หางนี่เบาครับ แต่มันมาลงที่ช่องที่ฟองกันนะ ตึง สองร้อยห้าสิบห้าคะแนน
สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะครับ